เพื่อนๆครับ นี่คือลำโพง bluetooth ที่กำลังดังอยู่ในขณะนี้ครับ Tronsmart Halo 100 ครับ เอาเพลงไปฟังเป็นออเดิร์ฟก่อน ฟังพลังเสียงเขา 555INFINITY สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ ช่วงนี้ลำโพงสาย party นี้กำลังมาแรงมากๆเลยนะครับ แล้วประจวบเหมาะกับวาระดีถีนี่ <laughs> ผมใช้คำตลกจังครับก็คือผมได้รับลำโพงตัวนี้มาครับจาก Tronsmart ครับ เจ้าตัวนี้ชื่อว่า Tronsmart Halo 100 นะครับ น่าจะได้เห็นกันในตอนต้นไปแล้วนะครับ มันเป็นลำโพงที่แบบเฟี้ยวมากแบบพลังเสียงโหดมากตัวแบบไม่ได้เล็กขนาดนั้น แต่ก็คือสาย party นะครับเน้นแบบบูมบูมตู้มันเองนะครับมาครับเดี๋ยวนี้ผมมาแกะกล่องให้ดูเลยนะครับ มาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ ส่งตรงจากต่างประเทศมาเลยครับ เรามาดูกันครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงทำอะไรได้บ้างมีสเปคเป็นแบบไหนเพื่อนเพื่อนๆกำลังสนใจตัวนี้อยู่จะได้ประกอบการตัดสินใจซื้อนะครับในวันนี้ครับผมขอแกะเป็นแบบ ASMR ละกันนะครับ เห็นได้มาก็ชอบทำอย่างนี้กันไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ แต่ก็อยากทำอย่างนั้นนะครับ แต่นกเยอะเหลือเกินที่บ้านน่ะเสียงดังเหลือเกินทำไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรแกะธรรมดาเลยนะครับไม่ต้อง ASMR หรอกนะนี่ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอกเฮ้ยยึบนี่ เดี๋ยวมาให้ดูนี่ครับห่อมาอย่างดีเยี่ยมครับ นี่พวกอุปกรณ์ต่างๆ คู่มือใส่แพ็คมาอย่างดีเลยครับ มาเริ่มดูครับบอกแล้วครับว่านี่คือสัมผัสแรกจริงๆเพิ่งได้มาเพิ่งแกะครั้งแรกเลยนะครับ เฮ้ยถุงขาดเลย มาดูครับ นี่นี่นี่โอ้ ว้าวโหมีใส่กระแทกมาอย่างดีเลยครับ นี่แกะออกเลยแกะออกหรอกเราจะเอามาใช้งานครับ เราไม่ได้เอามาเก็บสะสมไม่ต้องติดไว้ ยังเฟี้ยวครับโอ้โห ดูคือขนาดตัวมันก็ค่อนข้างใหญ่เห็นไหมครับ แบบ โอ้โหเนี่ยก็มีสายยกที่บอกนะครับ นี่ ยังเฟี้ยวครับ มาพร้อมกับอุปกรณ์ต่างๆครับมาเดี๋ยวดูก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่นะครับ ก็จะมีสายชาร์จสาย AUX แล้วก็พวกคู่มือต่างๆนะครับ ว้าวสุดยอด อันดับแรกเรามาดูรอบตัวเขาก่อนเลยนะครับ ที่ด้านหน้าเห็นไหมครับ จะมีเป็น3ลำโพงใหญ่ ๆ เลยไหมครับ นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บครับ มันเป็นระบบเสียง3ทิศทางนะครับสุดยอดเลยครับทีนี้ก็มาดูด้านบนนี่ครับจะเป็นพวกแผงควบคุมต่างๆนะครับเห็นไหมก็มีปุ่มเปิดปิดปุ่มเล่นปุ่มหยุดเพลงเพิ่มลดเสียงมี sound pulse มีเลือกโหมดได้ หรือว่าจะเชื่อมต่อสเตอริโอกับ2เครื่อง หรือว่าสามารถเชื่อมต่อกับมือถือ2เครื่องได้ในอันเดียวนะครับมันแบบโอ้ทำได้หลากหลายเลยนะครับ นี่สุดยอดป่ะรวมถึงตรงนี้ครับสายยกตรงนี้เป็นหนังด้วยนะดูดิ ว้าวยังเฟี้ยวครับยกขึ้นมานี่ ส่วนการเชื่อมต่อเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าเขาเชื่อมต่อได้ด้วยอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ ก็เป็นปกติมาตรฐานทั่วไปนะครับ มี USB ธรรมดา มีแบบเป็น Type C นะครับ AUX แล้วก็ TF card นะครับ สุดยอด เฮ้ย เพิ่งเห็นตรงนี้ โอ้ เป็นแบบโลโก้ของยี่ห้อเขาด้วยครับ Tronsmart นี่ครับ คือตรงนี้ครับ เรามองผ่านๆดูเป็นลำโพงเรียบๆไม่ได้มีอะไรนะครับ แต่เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูก่อนครับ เพื่อนๆจะว้าว ว้าว ว้าว แน่นอนครับลองเปิดดูกันนะ นี่ มีแสงไฟขึ้นตรงนี้ครับ ซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวพอเปิดเพลงจะเฟี้ยวกว่านี้อีก มันจะแบบปรับเปลี่ยนสีได้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้มันคู่มือเลยนะ เดี๋ยวค่อยลองดูกันครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราไปดูสเปคของเขาก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเขาทำอะไรยังไงได้บ้างครับ ตรงนี้สำคัญนะ เป็นข้อมูลจะได้ประกอบการตัดสินใจซื้อของเพื่อนๆนะครับเผื่อใครสนใจที่จะซื้ออยู่จริงๆนะ ไปดูกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราเข้ามาทดลองใช้กัน Tronsmart Halo 100 เป็น bluetooth 5.3 ด้วยกำลังขับที่มากถึง 60 วัตต์ และมีระบบเสียงถึง 3 ทิศทางเลยทีเดียวครับ มีไฟเอฟเฟกต์เปลี่ยนได้ตามเสียงดนตรีครับ มีสายยกสะดวกสบายสามารถยกไปไหนก็ได้ตามแต่ต้องการเลยนะครับแบตเตอรี่มีถึง 6,000 มิลลิแอมป์เลยนะครับเป็นได้ว่าจุใจเลยทีเดียวทำให้เราสามารถเล่นเพลงต่อเนื่องได้ถึง 18 ชั่วโมงกันเลยนะครับ แถมกันน้ำระดับ IPX6 ด้วย สบายใจหายห่วง น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ประมาณ 2.7 กิโลกรัมนะครับความพิเศษของตัวนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อกัน 2 เครื่องให้เป็นระบบสเตอริโอได้นะครับรวมไปถึงมีโหมด Sound Pulse ด้วยทำให้เสียงเข้าถึงอารมณ์มากขึ้นนะครับแถมยังสามารถปรับแต่งเสียงผ่านแอปพลิเคชันของ Tronsmart ได้อีกด้วยนะครับใครชอบเบสหนักเบสเบากลางสูงกลางต่ำอะไรจัดไปได้เลยรวมไปถึงมี Dual Audio Mode นะครับสามารถต่ออุปกรณ์ 2 เครื่องได้พร้อมกันรวมไปถึงสลับไปมาได้โดยไม่ต้องเปิดปิด bluetooth ให้ยุ่งยากอยู่เลยนะครับเผื่อบางคนมีหลาย playlist ไงเครื่องนี้ playlist นี้เครื่องนี้ playlist หนึ่งอย่างเงี้ยเลือกเปลี่ยนได้ง่ายๆนะครับนี่แหละข้อมูลเฉพาะพื้นฐานของเขานะครับนี่ครับนี่คือหน้าตาของ Tronsmart App นะครับเข้ามาหน้าแรกของถ้าเราเชื่อมต่อนะครับเชื่อมต่อกับลำโพงเรียบร้อยแล้วจะขึ้นตรงนี้เลยครับว่า Tronsmart Halo 100นะครับเราย้อนกลับมาก่อนหน้าครับเชื่อมต่อได้หลายอย่างเลยครับว่าจะเป็นหูฟังหรือว่าพวกลำโพงต่างๆนะครับของเราเป็นตัวไหนก็เชื่อมต่อตัวนั้นไปตัวนี้ผมเป็น Halo 100นะครับมันก็จะหาแป๊บหนึ่งปุ๊บแล้วมันก็เข้ามาแบบนี้เลยนะครับดูที่ด้านล่างนะครับ3แถบครับนี่คือหน้าแรกครับเล่นเพลงหยุดเพลงเปลี่ยนเพลงเพิ่มลดเสียงหน้านี้นะครับตัวที่2ครับนี่ก็คือมีการให้เราเลือกโหมดได้ครับแต่นี้เป็นโหมด default อยู่ธรรมดาครับ อันที่2จะเป็นโหมด Sound Pulse ถ้าใช้ตัวนี้อยู่เสียงจะกระหึ่มเลยนะครับ เสียงมันจะแบบเพิ่มอรรถรสมากขึ้นนะครับนี่ก็ deep bass แน่นอนครับ คนชอบเสียงเบสสายตื๊ดสาย party ต้องใช้ตรงนี้แน่นอนครับ หรือว่าจะฟังเพลงแบบคลาสสิกหรือร็อกหรือว่าจะปรับแต่งเองได้หมดนี่ตรงนี้แล้วแต่นะครับเผื่อบางคนแบบเอ้ยแบบเป็นแบบมืออาชีพหน่อยสามารถเลือกเองได้อะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถปรับแต่งได้ตามต้องการเลยนะครับอันนี้ผมไม่เป็นเท่าไหร่ก็ใช้ Sound Pulse ธรรมดาพอไปนะครับ มาเลยครับหน้าหลังสุดครับก็จะเป็นการเชื่อมต่อครับเลือกได้ว่าจะเป็น bluetooth AUX TF card หรือUSB นะครับอันนี้แล้วก็เราเสียบอะไรแล้วก็เลือกตรงนั้นได้นะครับแล้วก็จะมีการตั้งค่า Stereo Pairing Mode นะครับก็คือต้องเชื่อมต่อกับอีกตัวเพื่อให้สามารถ เล่นเป็นสตูดิโอได้นะครับเสียงแยกออกซ้ายขวานั่นเองนะตัวนี้ก็จะเป็น LED Mode นะครับเลือกได้ครับอันนี้โหมดแบบบัลเล่อยู่มันก็จะตามจังหวะของเพลงนะครับตัวที่2เป็นแบบ party ประมาณนั้นมันต้องเปิดเพลงไปแล้วมันจะเห็นภาพนะครับแล้วก็เนี่ยมันจะมี5โหมดให้เราเลือกนะครับลองดูเลยใครชอบโหมดไหนก็ไปเลือกกันได้นะครับนี่5โหมดหรือถ้าใครไม่ชอบครับอยากจะฟังในห้องนอนปิดได้เลยกดด้านบนปิดได้เลยอันนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่คนชอบนะครับของเราแบบตืดๆหน่อยก็ต้องแบบว่ามีไฟขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะครับหน้าตาของแอปเขานะปรับแต่งทั้งหมดได้ผ่านสมาร์ทโฟนของเราเลยครับ มาครับคราวนี้เรามาฟังเสียงจริงของเขาดีกว่านะครับนี่คือเสียงจริงที่ผมเปิดออกลำโพงนี้ผ่านไมค์ของกล้องเลยนะครับไม่ได้ว่าให้เอาเสียงอื่นข้างนอกมาใส่นะครับอันนี้เราจะลองเปิดเป็นโหมดแบบธรรมดาก่อนนะครับเข้าไปในแอปแล้วก็ตั้งเป็นธรรมดาก่อนเลยนะลองฟังเสียงดูก่อนนะครับว่าเสียงธรรมดาเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวลองดูว่าสุดยัง นี่แค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนะ นี่ครึ่งหนึ่งนะครับเสียงดังมากเลยโว้ว เราไปท่อนดังๆดีกว่านะท่อนมัน โอ้โห นี่แบบธรรมดานะผมว่าถ้าเราเปิดเป็น Sound Pulse หรือว่าเป็น Deep Bass นะกระหึ่มแน่นอนซึ่งโหมด Sound Pulse นะครับสามารถเปิดบนนี้ได้เลยนะครับกดตรงนี้ปุ๊บฟังเป็น Sound Pulse เลยเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ฟังเลยนะครับ เอาอย่างนี้นะอ่ะนี่ธรรมดาอยู่นะครับเปิดเป็น Sound Pulse นะ ว้าวกับธรรมดาใหม่ Sound Pulse รู้สึกไหมครับพอผมกดเป็นโหมด Sound Pulse ปุ๊บเสียงมันแบบมันพุ่งอ่ะเหมือนมันขับพลังออกมาแบบบูมออกมาเลยประมาณนั้นนะครับนี่แหละคือ Sound Pulse นะครับ ยังไม่พอครับยังมีโหมด Deep Bass อีกครับซึ่งเราสามารถตั้งในแอปได้นะครับตรงนี้เลือกเป็น Deep Bass ในแอปเลยนะครับปึ๊บมาลองดูกันครับว่าถ้าเป็น Deep Bass จะเป็นยังไงนะครับ โอ้ยโต๊ะสั่นโอ้โห เอาเป็นพวกแบบเพลงฮิปฮอปดีกว่ามันจะเห็นชัดขึ้นเดี๋ยวประมาณนี้ประมาณนี้ โอ้ อู้บอกตรงเลยครับห้องกระหึ่มครับปุ่มปุ่มคือโต๊ะผมมันค่อนข้างแบบโยกอยู่แล้วอะแล้วแบบว่าเดิน deep bass เข้าไปครับแบบโต๊ะสั่นไปตามจังหวะเพลงเลยโอ้โห ถ้าลองเปลี่ยนเป็นโหมดแบบฟังสบายๆโหมด classical แล้วกันนะครับฟังเป็นแบบเพลงแจ๊สอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองดูนะครับมา ว้าว เฮ้ยฟังสนุกครับนี่ขนาดปรับเป็นแจ๊สเบสก็ไม่ได้แย่นะครับพูดว่านี่มันเป็นตัวใหญ่ด้วยแหละกำกับถึง60 วัตต์นึกออกมาแล้วมีลำโพง3ทางนะครับต่อให้เปิดเป็นโหมดแจ๊สโตยังสั่นดึบๆๆเลยครับแต่อาจจะไม่เท่า deep bass เมื่อกี้นะครับแต่เฮ้ยใช้ได้เลยนะครับเรียกได้ว่าฟังสนุกฟังเพลงได้หลายแนวนะครับเอามาลองดูแนวร็อกหน่อยนะครับ โอ้โหเบาหน่อยเบาหน่อยดังเกินไป โอ้โห โอ้ โหดครับเล่นเพลงร็อกก็ดุดันดูเดือดมากครับเฮ้ยโอเคเลยครับแต่อย่างว่านะครับอย่างที่บอกมันไม่ใช่ลำโพงพกพามันไม่ได้แบบตัวเล็กๆที่แบบว่าตัวเล็กแล้วเสียงกระหึ่มอะไรอย่างเงี้ยตัวก็ค่อนข้างใหญ่นะครับซึ่งเสียงที่ทำออกมาได้ก็สมกับขนาดของตัวจริงๆนะครับโอ้ย นี่นะครับคือการทดลองใช้จริงให้ดูนะครับกับลำโพง Tronsmart Halo 100 ตัวนี้นะครับทดลองให้ฟังหลายๆแนวแล้วนะครับชอบแนวไหนก็ไปปรับผ่านแอปของเราได้เลยนะครับสุดยอดรักเลยตัวนี้โอ้โห เฮ้ยแย่ ก็ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับใครที่เป็นสาย party และกำลังมองหาลำโพงที่กำลังเสียงโหดๆแบบนี้นะครับอาจจะไม่เหมาะกับคนที่ชอบแบบเบาๆสบายๆนั่งฟังเพลงอ่านหนังสืออยู่บ้านอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้คือมันเกินตัวมันสามารถเปิดเบาๆให้แบบนั้นได้ก็จริงแต่ว่าแบบนั้นเราก็ซื้อแค่ตัวละแบบไม่ถึงพันหรือพันนิดๆก็ได้นะครับเจ้าตัวเนี้ยราคาอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับถือว่าไม่ได้ราคาต่ำนะแต่ก็ตามคุณภาพนะครับ 3,000 กว่าบาทแล้วอย่างที่เห็นกันไปนะครับสามารถทำได้ครบเครื่องขนาดนั้นแล้วก็เสียงที่ออกมาที่ผมเปิดให้ฟังจริงๆเมื่อกี้มันคุ้มค่าจริงๆนะครับผมว่าบอกว่าเครื่องละ 5,000 6,000 ผมยังเชื่อเลยนะครับก็ซื้อไปใช้กันตามการใช้งานของแต่ละคนละกันนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับนี่ก็คือ Tronsmart Halo 100 นะครับถ้าสนใจผมหาลิงก์สินค้าไว้ให้ใต้วิดีโอนะครับจะเป็นจากเว็บไซต์ทางการของเขาโดยตรงจากต่างประเทศเลยหรือว่าจะเป็นแอปช้อปปิ้งในประเทศไทยก็มีนะครับเลือกซื้อได้ตามถนัดเลยนะเจอของดีมาแบบนี้ผมจะเก็บไว้คนเดียวได้ยังไงครับต้องมาบอกต่อเพื่อนๆสิครับใช่ไหมครับนี่นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวไปฟังเพลงต่อก่อนนะครับมันฟังเพลงสนุกมากครับหัวใจผมเต้นตุบตับตุบตับตามจังหวะเพลงเลยครับโอ้ยเพิ่มสีสันให้ชีวิตนะครับไปเราไปลุยกันเลย ว้าว ว้าวว้าว ย่า